สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กจิ๋วจะมานำเสนอเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากดาวอังคาร ฟ้าบังคับให้เล่นอีกแล้ว โอเค นี่นะคะทุกคน เวลาเราจะม้วนผมเนี่ยอย่าเพิ่งโชว์ ปกติเวลาเราจะม้วนผมเนี่ยเราก็ต้องใช้ที่หนีบนี่มา เราก็ต้องใช้ที่หนีบแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะมีความร้อน แล้วมันก็จะทำให้ผมเราแห้งเสีย บางคนนะแบบกรอบแบบหยิบแล้วติดมือออกมาเลยอย่างเงี้ย ผมเสีย ก็เลยจะมีเทคโนโลยีใหม่มาแนะนำนั่นคือ ที่ม้วนผมไร้ความร้อน นี่เขาเรียกกันนี้หรือเปล่า ดูเหมือนอันนี้ไม่รู้ว่าจะม้วนไปได้ยังไงอะให้ปาเดามาคิดว่าทำไงคะ
เออไอเนี่ยที่เกาะลอยน้ำป่ะ เหมือนเลยอ่ะ
อ๋อที่ทำอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
ตลกก็คือมันต้องวางไว้บนหัวเราอย่างนี้คือ อันนี้ถูกมากเลยนะสั่งจาก TikTok Shop ใช่ไหมคะมันคือที่ม้วนผม
น่าจะ 50 ตังค์
ฮะ
อันเท่าไหร่
น่าจะประมาณไม่เกินแบบ70 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคแล้วก็จะมีอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีที่หนีบผมมาให้ แต่ที่หนีบที่เข้าคู่กันอะไม่หามันไม่เจออะหายไปแล้ว เราก็เลยใช้อันอื่นแทน แล้วก็หนีบไว้ก่อนสมมติเราทำเองใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็ แบ่งผมครึ่งอย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะแป๊บนึงที่ส่วนที่เราจะไม่ม้วนแล้วก็มาก่อนเราจับให้มันมาตึงๆดีๆนะคะ แบบอันไหนมันบิดผิดรูปผิดร่างก็จับมันกลับมา เสร็จแล้วก็แบ่งช่อตามแบบว่าสมมติอยากได้แบบช่อยิบยิบย่อยๆก็แบ่งเยอะๆสมมติอยากได้แบบให้มันดูแบบนิดหน่อยก็แบ่งแบบหลายๆทีครั้งหนึ่งก็ได้
เข้าใจไหม ปาเข้าใจไหม
เข้าใจแต่ไอ้นิดหน่อยแล้วทำไมต้องแบบนี้ด้วยอะ
เบบี้ไง
ผมจะเป็นคลื่น
อ๋อ อ๋อ
มาสมมติหนูเอาแบ่งอย่างนี้อะ ทีละนิดเลย แล้วก็จะพึก แล้วก็จับไว้แน่นๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็หยิบอันต่อไป แล้วเอามารวมกันตรงนี้ เสร็จจับไว้แน่นๆนะคะ เสร็จแล้วก็ ปัดไปข้างหลัง แล้วก็มาจับไว้แน่นๆเหมือนเดิม แล้วต่อไปเราก็ต้องเอานี้มา รวมกันนะคะ ไปข้างหลัง จับแน่นๆ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะสิ้นสุดนะคะทุกคนขออนุญาตนั่ง มองไม่เห็นนะไม่ได้ใส่แว่น
แล้วแบบนี้ออกมาเป็นอันใหญ่เรียกอะไรอันใหญ่หรืออันเล็กเบบี้
ปานกลางค่ะ
ปานกลาง
ค่อนข้างที่จะเล็ก โอเค อุ้ย
ผมยาวจัง
โอเค ช่อต่อไป นี่แต่ว่าจริงๆมันไม่ยากนะคะทุกคน ฝึกคืนเดียวก็ได้แล้ว แต่ว่ามันต้องดึงแรงๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดระหว่างนอน อ๋อลืมบอก
เนาะอะไรฮะ
อันนี้มันต้องให้ ใส่แบบตอนนอนค่ะ
ประมาณ
ข้ามวันข้ามวันเป็นแบบข้ามวันไม่ใช่ว่าแบบว่าใส่ปุ๊บแล้วได้
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบอะไรนะ
เลยนะ ข้ามวันอ่ะ
ข้ามวัน
ข้ามคืนข้ามคืน
<laughs> พอพูดข้ามวันแปลกๆขออีกทีนึง
ไหนพูดแบบ
ข้ามวัน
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 ไม่
ข้ามวัน
<laughs> อ๋อป้าก็นึกว่าคำเลย
หมายความว่าคือมันด้วยความที่ว่ามันแห้งใช่ไหมไอ้มันไม่ได้ใช้ความร้อนอ่ะ
นี่ดูดู แล้วเราก็มาอย่างเงี้ยนี่
มันก็เลยคือจะต้องทำ
ใช้เวลานาน
ใช้เวลานอนใส่นอน
มันก็เหมือนเวลาเราถักเปียทิ้งไว้แต่เนี้ยมันจะได้แบบ curl ที่สวยนิดนึงอย่างนี้แล้วเรา
อืม
อืม
ก็
รัด
มัด
เขาเซ็ตกันเขาทำมา
ชว บ
คืออันเนี้ยมันเป็นข้างในมันเป็นเหมือนฟองน้ำนั่นแหละเหมือนฟองน้ำที่แบบ
เหมือนกรอบลอยน้ำเหมือนที่ป้าว่าในสระว่าย
เออใช่
ใช่ใช่
น้ำนั่นแหละ
แต่ว่ามันจะอันผอมๆ
ใช่
ไม่แต่หนู
แล้วเขาก็เย็บผ้าติดหุ้มไว้
ใส่แบบนี้ไปเดินห้างแล้วมันไม่ตลกหรอ
ไปเดินห้างทำไมอ่ะ
ฮะ ทำไมเราจะไปเดินห้างอ่ะ
ใส่เนี้ย
เออ
เราจะใส่นี่ไปเดินห้างทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันแกะออก
อ๋
ป้า
ไม่ใช่
อ
เขาจะใส่นอนหลับพอตื่นขึ้นมาเขาก็เอาออกแล้วมันก็จะแบบ
แกะออก
อ๋อ
อย่างนี้พอดี
หนูว่าใส่แบบนี้ไปเลยไง
โอ้ยตลกละ
ปาแกล้งใช่ไหม
แกล้งอีกแล้ว
เออ
แต่ป้าเห็นหนูใส่มา2-3 วันแล้วเลยสงสัยมันคืออะไรไง
ไหนหันมาหันมา ไว้แน่นๆ เอามาดู
ตอนนี้วินนี่กำลังบ้าคลั่งอยู่นะ
เออวิ
กะ
จริง
นี่กำลังบ้าข้างอยู่
เดินเล่นไดโนเสาร์อยู่
มันจะมีช่วงปล่อยพลังแต่ว่าเล่นแป๊บเดียวเลยค่ะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไม่ถึง20นาทีด้วยซ้ำเสร็จแล้วก็
อืมเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็นอน
แต่ห้องเก็บไม่ได้พังอย่างที่คิดนะ
เหนื่อย ใช่ไหม ทุกคนมีคนบอกว่าแบบ
พังมากกว่าที่คิด
อ้าว
<laughs> ไม่ใช่ วินนี่เป็นหมาที่ดี
ไม่พังน้อยกว่าที่คิดเอาจริงๆอ่ะวินนี่เป็นโกลเด้นที่เรียบร้อยมากนะคะทุกคนเทียบกับแบบโกลเด้นในวัยนี้พอตัวอื่นอ่ะ
นี่เรา เหรอ
อืม
ใช่วินนี่เป็นหมา
เขาเป็นหมาที่
จริงเหรอ
ที่เรียบร้อยมาก
ดีแล้ว แม่บอก
คนตัวอื่นนะโหพังของแบบยับเยินเลยอ่ะ
พอจะพาเข้าห้องแม่บอกว่าวินนี่ เช็ดเท้าเช็ดเท้ากูจะนั่งแล้วเท้าให้แม่เช็ด
ใช
แล้วบอกอีกข้างหนึ่งก็ยกอย่างนี้อ้าวเท้าหลังแล้วก็นอนลงแล้วก็เหยียดเดะเท้า
่ มันรู้เรื่อง เห็นไหม
รู้เรื่องหมดอ่ะ
เป็นเด็กดีจะตาย แต่ป้าชอบไปว่ามันนะทุกคน
แปลว่าอะไร
โอ้โหสารพัด จับยังไม่จับเลย ดูจิตใจคนเรา
แต่จริงๆแปลว่าเนี่ยแบบเนี้ยน่ารักดีนะพอแกะออกแล้วไม่สวย
ฮะ ให้เอาอันนี้เดินไปออกเดิน
เออจริงๆอะป้าเอ้ยหนูทำมันแบบเนี้ยน่ารักดี อืม
อะไรอ่ะไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยเออ
สมน้ำ คนเขาจะว่ามองว่าออกไปเดินด้วยผมอย่างนี้
มันเรียกว่าอะไรเนี่ยมันเรียกว่าอะไรมีชื่อไหม
Heatless curl สามารถไปพิมพ์ได้หรือไม่ก็พิมพ์แบบว่า ที่ทำผมลอน
แบบไม่ใช้ความร้อน
แบบไม่ใช่ความร้อนหรืออะไรอย่างงี้ก็ลองพิมพ์ดูยังไงก็เจอเพราะว่ามันกำลังฮิตใน TikTok นะคะทุกคน
อืม
นี่เราก็ให้ปลายผมมันงุ้มด้วยการ แบบไม่สุดเห็นไหมแล้วก็อย่างนี้ขึ้นมาพับเหล็ก
อืม
แบบ
หลุดแล้ว อะไร
คือนี่คือทำแบบครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้
นี่ทำประมาณครั้ง ที่สามเอาครั้งที่สองแม่ทำให้
ใช่ใช่ค่ะ
มีแม่ทำให้ทีหนึ่งแม่ฝึกทำ
แล้วไปถึงชุดมันมีที่หนีบมันด้วยแต่ที่หนีบหาย
ใช่ใช่ใช่
อยู่หัวเตียงนั่นแหละ
อืม
เป็นเหมือนกันแต่เป็นสีชมพู
ไม่ได้หยิบมาเฉยๆ โอเค ทาดา เสร็จแล้วเหมือนข้างนี้จะดีกว่านิดนึง
อืม
โอ้โหสภาพหน้าแย่มากนี่น่าเกลียดอะไม่เป็นไรก็คือประมาณนี้นะคะทุกคน
ไม่เกี่ยว
แบบว่าพอเรานอนไปใช่ไหมอันนี้คือมันนอนแบบไม่ลำบากอย่างที่คิดก็คือนอนไปเลยเฉียงก็ได้
นอนได้แล้วก็
แล้วก็
ไม่ เจ็บใช่ไหม
ถูกต้องไม่เจ็บเลยมันเป็นแบบฟองน้ำนิ่มๆอะค่ะ
อืม
นี่ finish look เสร็จแล้วพรุ่งนี้เราก็จะแกะออกเดี๋ยวไปดูตอนเช้าว่ามันจะเป็นยังไง
ทำมา work ไหม
ก็ work นะคะ
เออ
อืม
วันก่อนที่แม่ทำอ่ะแม่จะจับช่อใหญ่หน่อยมันก็จะ
ดู
curl ใหญ่ๆ
อืม
เสร็จแล้ว นี่สิ
เท้ามาเช็ดเท้าค่ะ วินนี่เช็ดเท้า
หน้าแตกแน่หน้าแตกเฮ้ยเฮ้ย
แม่
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย เคลียร์ใหญ่เลย
อย่ากินไม่ได้
Good boy นี่ good boy Good boy
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เฮ้ยเห็นไหม
เห็นไหม
ไหนคะ
ทำให้เนี่ยอ้าวเท้าหลังเท้าหลังนี่เท้าหลัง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 ก่อน
Good boy
เท้าหลังเนาะ เก่งเก่งเนี่ยเท้าหลังก็จะนอนลงไปให้อย่างนี้เท้าหลังทุกทีแหละอ่ะเท้าหลัง พอแล้วเสร็จแล้วครับ
อ่ะนอนหงายนอนหงายเกาท้องให้
อ่ะเช็ดจูเช็ดจูเช็ดจูก่อน
นอนหงายเออนอนหงายนอนหงาย
อ่ะเกาท้อง
Good boy
เกาท้องเกาท้อง
ปัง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 
เกาท้องเกาท้อง
ปังปัง
ขนเยอะมากเลยดูดิ
หนักไหม
อะไร
คนเยอะ
หนักวินนี่
เออ
เฮ้ย
ปลาเขาเล่นมุกขนแบบคลองนะอ๋อ
มุกอะไร รู้ แต่รับมุกไม่เป็น จับมือกัน จับมือกัน
ไหนบินี่ เลือกมือใคร
โอ้ยจิ๋วโชว์นี่ดิเวลาที่กอดอยู่แล้วเวลาหนูเอาปล่อยเขาจะเอามือมาสะกิดเห็นไหม
นี่ไง
เนี่ยนะปล่อยดิปล่อยเขาจะสะกิดนะ ฮะ
ไม่สะกิด
เนี่ยสะกิดนะ
ไม่สะกิดเขาไม่รักแม่ใช่ไหม
พอหยุดปุ๊บเขาจะสะกิด
อ่ะหันไปมองอ้าวเล่นสิ
นี่ไง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
<laughs>
เชียร์
โอเคโอเค โอเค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 
อ่ะหยุดสิหยุดหยุด
อะไรอันนี้เอามาทำไมเนี่ย เอ๊ะไม่กัด ไม่กัดนี่เนาะ โอเคก็ตอนนี้ก็คือเราสามารถชิลแล้วก็แบบว่านอนเล่นจนถึงพรุ่งนี้เช้าด้วยทรงผมนี้ได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ เลย
อรุณสวัสดิ์
เฮ้ยเธอมันยังอยู่เลยอ่ะนึกว่าแบบตื่นมาจะกระจุยกระจายหายไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเอ้ยแบบเนี้ยดีป่ะว่าออกแบบเนี้ยเลยออกแบบนี้เลย
ฮะออกจากบ้านแบบนี้
ไม่ต้องแกะออกหรอกอืม
ตลกแล้ว
แบบเนี้ยน่ารักดี จริง
เปิดไฟ
ยังไม่ตื่นอ่ะ
ตื่นได้แล้วค่ะ แกะ
นี่ค่ะทุกคน ขอดูหน้าหน่อย
ในกล้องเลย
โอ้โหน่าเกลียดมาก มาป๊า
อ่ะไปถ่าย
15 ชั่วโมง
16 15 ชั่วโมง
เดี๋ยวคนทั่วไปเขาไม่ทำนานขนาดนี้
น่าจะไอ้นี่แบบหยิกถาวรมาแล้วล่ะ
นานเกินเพราะว่าเพิ่งตื่น
มา จะแกะแล้วนะคะแล้วก็แค่ดึงยางออกมา ง่ายมากเลยทุกคน ดึงยางออกมา
หยิกแน่นอนนะเพราะว่านานมาก เฮ้ยเบาๆลูกไปของเจ็บอ่ะตื่นแล้วยัง
เสร็จแล้วก็
ดึงออกมาโอ้ หย่อยหย่อย
โห
หย่อย
หยิกเลยเสร็จแล้วก็ต้อง
หย่อยเลย
เอาอันนี้มาหวี อย่างนี้
อุ้ย
แล้วแบบนี้มันจะอยู่ได้ทั้งวันไหม
หย่อยมาก ได้ทั้งวันละแบบเนี้ย
อยู่ไม่สระผมก็อยู่วันต่อไปด้วย
ใช่
โอ้โหแต่นี้มันใหญ่เกินอ่ะเพราะว่ามันนอนนานเกินอ่ะ
หย่อยเกิน นอนนานเกิน
ปกติมันจะไม่ขนาดนี้นะทุกคน
ไม่แล้ววันนี้ทำหนูทำเกลียวเล็กไอ้ผม
อ่ะใช่ใช่เกลียวเล็กมันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าทำเกลียวใหญ่มันก็จะเป็นอีกแบบนึงอ่ะดูข้างหลัง
โอ้ หวีถึงหรือเปล่าผมยาวจัดหวีไม่ถึง
ถ้าไม่ดูในกล้องแล้วผมเป็นสีทองแต่จริงไม่ทองนะ
ไม่ทองมันเป็น สีน้ำตาล ในกล้องสีทอง
อืม
นี่ไงเสร็จแล้ว
โอ้โหอย่างกลับไปไดมาสวยงามเนี่ยดีไม่ต้องใช้ความร้อนแม่กลัวผมพิมพ์เสียไงเพราะว่าไปทำสีทำอะไรมาด้วยใช่ป่ะ
อ่ะแนะนำเลยใช่ไหมอันนี้
อ่ะแนะนำ
แนะนำ
ถ้าจะให้ลอนใหญ่ก็ทำจับใหญ่ๆหน่อย
เลย ใช่ใช่ใช่ทำจับใหญ่ๆหน่อย อันนี้ลองแบบรอนเล็ก
อ่ะหันหลังสิ โอ้โหเป็นไงปะ
เยี่ยม
เป็นไงอ่ะ
ขอตัวไปนอนต่อก่อนนะคะทุกคน
อ่ะลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นอนต่อจริงเหรอ